แห่ชมทั้งโซเชียล ภาพล่าสุดทำอึ้ง เปิดโพสต์ล่าสุดนาฟ หลังอัดคลิปขอโทษอาร์ต พศุตม์ปมมีแฟน กลายเป็นประเด็น ทอล์กออฟเดอะทาวน์ เมื่อนาฟนั้นก็ได้ออกมาโพสต์คลิปยกมือไหว้ขอโทษ ไม่รู้ว่าพระเอกดังอาร์ต พศุตม์มีแฟนแล้ว หลังสืบมาคิดเพียงว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัว โดยเธอนั้นได้กล่าวว่าไม่รู้จริงๆว่าผู้หญิงที่ไปกับเขาคือแฟน เพราะหนูไปสืบๆมาก็คือ เขาบอกว่าเป็นผู้จัดการ หนูเพิ่งมารู้วันนี้พร้อมพี่ๆที่แท็กแฟนเขา แล้วมีรูปแฟนเขาออกมาจากโซเชียล พร้อมกับยกมือไหว้ ขอโทษพี่ๆทุกคน หรือคนรอบข้างที่มีผลกระทบกับข่าวนี้ และล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดโพสต์ล่าสุดของสาวนาฟ หลังอัดคลิปขอโทษพระเอกดังอาร์ต พศุตม์ ปมมีแฟนแล้ว โดยเธอนั้นได้โพสต์ข้อความว่าหน้าตาแบบนี้คือยังไม่ได้นอน ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจว่า นาฟสู้ๆนะคะ อย่าคิดมากนะ นาฟน่ารักนะคะสำหรับเรา สู้ๆนะคะ คนสวยเป็นต้น